เรามองโดยรวมแล้วว่า บริเวณที่อยู่หน้าสปาเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำนะคะที่สวยมาก สระว่ายน้ำใหญ่แล้วเขาทำสไตล์เหมือนเป็นชายหาดเลยอะ่ะแล้วก็จะมีบริเวณนะคะเป็นสีเขียวจัดสวนหย่อมสวยมากๆเลย โอเค ในเมื่อเปิดสปาไม่ได้ บุ๋มเองเนี่ยจะใช้พื้นที่นี้ในการใช้บริเวณรอบนอกในการตั้งเป็นร่มขึ้นมาแล้วเอาวัสดุอุปกรณ์เตียงหรือเก้าอี้เอนเอนหลังได้แบบนี้นะคะเป็นเบาะหนังอย่างดีเลย บุ๋มไปหาสิ่งที่มีในตอนนั้นอยู่ในห้องสปาที่คือเราเนี่ยจ่ายตังไปแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะใช้แต่เพียงแต่เปิดไม่ได้เนื่องจากเขามีปัญหาเอกสารบางอย่าง นะเอ่อเจ้าของเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้เอกสารให้กับเราได้แต่ว่าวัสดุทุกอย่างเจ้าของเขาอนุญาตใช่ไหมคะก็คือเรามีสิทธิ์ใช้แล้วเพราะว่าเราจ่ายเงินไปแล้วนะ ทีนี้เนี่ยบุ๋มก็เลยนะคะในตอนนั้นตัดสินใจเอาของที่มี ในตอนนั้นออกมาตั้งเป็นเต็นท์เป็น เป็นเต็นท์มีร่มกลางมีเก้าอี้เอนแล้วบุ๋มก็ให้คุณแม่ตัดชุดไทยให้บุ๋มชุดหนึ่งเป็นชุดไทยที่บุ๋มไปเลือกเป็นสีทอง สำหรับบุ๋มเองเนี่ยตอนนั้นคิดว่าตัวเองจะมีพนักงานตัวเราเนี่ยเป็นเจ้าของเราก็จะใส่ชุดไทยสีทองแล้วก็มีสูทสำหรับเจ้าของนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุ๋มก็ยังมีชุดอยู่ แล้วก็บุ๋มก็ใส่สูทเพราะว่าบุ๋มเป็นเจ้าของส่วนคนที่เป็นพนักงานก็จะใส่เป็นแขนสั้นอันนั้นคือ plan ของบุ๋มนะในตอนนั้นนะคะแล้วก็บุ๋มแต่งตัว บุ๋มแต่งตัวคือบุ๋มก็หุ่นเล็กกว่านี้เพราะว่าตอนนั้นบุ๋มยังเด็กอยู่นะคะแล้วหุ่นบุ๋มผอมเพรียวบุ๋มใส่ชุดไทยฝรั่งอยู่คอนโดนั้นเนี่ยเต็มเลยก็คือแบบโอ้โหชาวต่างชาติอยู่คอนโดหรูใจกลางปิ่นเกล้าเยอะมากตอนนั้นนะคะแล้วสระว่ายน้ำนี้ก็แบบสวยจริงสวยแล้วก็ใหญ่มาก ปรากฏว่าบุ๋มไม่ไม่ย่อท้อเลยทุกคนก็ ตัดสินใจใส่ชุดไทยกางร่มสีเหลืองจัดโต๊ะจัดโต๊ะมีถาดวางน้ำมันอโรมานะคะ สวยงามมากมีกล้วยไม้ตั้งด้วยประดับ เราใช้ทุกสิ่งอย่างที่เรามีในตอนนั้นน่ะเอามาทำให้มันเกิดขึ้น เอามาทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกสวยแล้วก็แบบพร้อมที่ที่จะรับแขกได้ที่จะแบบว่าเชิญค่ะ welcome welcome this is Thai massage this is foot massage เราคิดว่าเราลงทุนลงทุนทำขนาดนี้แล้วต้องมีคนสะดุดตาเข้ามาใช้บริการสักคนอย่างน้อยยิ้มไว้ก่อนว่า welcome foot massage สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงห้าร้อยบาทนะคะ บุ๋มก็ว้าววันนี้ลูกค้าคนนี้บุ๋มมาแล้วรอดแล้วไปห้าร้อยบาทสองชั่วโมงคิดดู บุ๋มมีความสุขกับการทำตรงนั้นนะคะสักระยะหนึ่งเลย บุ๋มไม่รู้สึกว่ามัน มันด้อยหรืออะไรเลยนะเพราะว่าในตอนนั้นหนึ่งเราสร้างสีสันให้กับสระว่ายน้ำที่นั่นสองทุกคนยิ้มให้บุ๋มหมดเลยว่าบุ๋มเป็นเด็ก หูกลางๆรวบผมขึ้นนะแล้วก็ตั้งกระบังนิดหน่อยแล้วก็ใส่ชุดไทยที่ฝรั่งเห็นแล้วต้องร้องว้าวแล้วสวยมากเพราะว่าชุดไทยนั้นแม่บุ๋มตัดเองก็จะเข้ารูปแล้วก็ดูดูน่ารักดูแบบดูดีเลยเอากรณีบุ๋มตอนที่บุ๋มลาออกจากคลินิกแล้วตัวเองจะมาเปิดสปาแล้ว มันมี มันมีจุดผิดพลาดคือด้วยความที่เราไม่รอบคอบด้วยความที่เราเป็นเด็กประสบการณ์น้อยขาดการพิเคราะห์พิจารณาและวางแผนล่วงหน้าทำให้เกิดความผิดพลาดเราไม่สามารถทำธุรกิจต่อได้กลายเป็นว่าบุ๋มเองก็คือใช้จุดนั้นเนี่ยมาหาสิ่งรอบตัวนะคะเอามาทำให้มันเป็นองค์ประกอบในการที่จะสามารถ เอาตัวเองให้รอดได้ในสถานการณ์นั้นแล้วเวลาเรารักษาสถานการณ์นั้นด้วยความสนุกด้วยความที่รู้สึก enjoy ที่จะทำ โอกาสใหม่จะเข้ามาจุดนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ย เห็นให้ชัด ว่า ตอนที่เราจะไปต่อไม่ได้แต่เรายังรักษาสภาพเป็นช่วงเวลาที่ใจของเราจะต้อง enjoy ในโมเมนต์นั้นให้มากที่สุดเพราะนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ แล้วหลังจากนั้นโอกาสที่เราคิดว่าจะเข้ามาเนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราอย่าคิดนานและอย่าตัดสินใจนานเพราะถ้าเราตัดสินใจนานเราจะคิดว่า ไม่เอาดีกว่ารอโอกาสใหม่แต่อย่าลืมว่าโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆอันไหนที่เป็นโอกาสเนี่ยมาเนี่ยเราต้องรีบรับก่อนถ้าเทียบแล้วกับ สิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันแล้วโอกาสใหม่เนี่ยให้อะไรที่ดีกว่าถามว่า จะยังรอโอกาสใหม่ไหมในเมื่อโอกาสที่กำลังเข้ามามันมากกว่าโอกาสที่ มันมากมันได้มากกว่าและดีมากกว่าตอนที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ถ้าเป็นบุคคลหนึ่งคือบุ๋มตัดสินใจไวภายในหนึ่งนาทีสองนาทีได้ค่ะ ทำค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่บุ๋มนะคะอยากเอามาเล่าให้เป็นประโยชน์ว่า หัวใจของความสุขจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัวบุ๋มมันคือปัจจุบันมันคือการเป็นอยู่คือการที่เราอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งแล้วเราหาความสุขจากที่นั้นได้แล้วก็คือความสุขที่ เราสามารถหาได้แล้วก็สร้างได้ในตอนนั้นโดยที่ไม่ต้องรอว่า ตอนนี้มันยังไม่สุข ถ้าฉันไปอยู่จุดนั้นมันถึงจะสุข ถ้าฉันอยู่ห้องเล็กๆแบบนี้มันยังไม่สุขถ้าฉันอยู่คอนโดมันถึงจะสุข อย่าคิดแบบนี้นะคะทุกคนมีจุดหนึ่งที่บุ๋มกำลังจะบอกว่าความสุขของบุ๋มเนี่ยมันง่ายมาก ตอนที่บุ๋มอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ห้องเช่าเนี่ยห้องเล็กประมาณ หนึ่ง สี่คูณ สี่คูณสาม หรืออาจจะเล็กกว่านั้นนะคะทุกคนเพราะมันรวมห้องน้ำแล้ว <laughs> เพื่อนเก่านะเคยไปหาบุ๋มที่ห้องนะคะแต่ทุกคนเนี่ยจะชมเลยพอเดินเข้าไปในห้องบุ๋มเนี่ยนะคะทุกคนจะชมเลยบอกว่าโอ้ยน้องบุ๋มห้องน่าอยู่นะ เป็นไงล่ะพี่เนี่ยเนี่ยห้องบุ๋มเนี่ยหน้าต่างมีวิวด้วยนะวิวสนามกอล์ฟพี่เห็นไหมได้ยินเสียงนกตอนเช้าด้วยแล้วเตียงนอนเนี่ยซื้อผ้าปูที่นอนลายที่ตัวเองชอบแล้วก็ปูเหมือนในโรงแรมมีหมอนนะคะแล้วก็มีผ้าห่มจัดเตียงน่ารักมาก ยังไงก็ช่างห้องจะเป็นสไตล์ไหนขี้เหร่ไม่ดูดูไม่สะอาดไม่อะไรไม่เป็นไรซื้อสีซื้อวอลเปเปอร์มา paint ติดใหม่หมดเลย ห้องบุ๋มเป็นอะไรที่บุ๋มให้ความสำคัญมากถึงบุ๋มจะเช่าห้องราคาถูกสมัยก่อนนะอันนี้คือเล่าด้วยความสุขให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นมาอย่างนี้จริงๆนะมาที่มาของมาดามบุ๋มนะตอนนี้ ซื้อวอลเปเปอร์มาติดจุดที่มันเป็นสนิม มันก็ไม่ขี้เหร่ขี้ริ้วขนาดนั้นเนาะตอนนั้นก็แพงอยู่นะอยู่แถวย่านสุขุมวิทเลยบุ๋มก็เอาปรับปรุงห้องด้วยการติดสติกเกอร์ติดวอลเปเปอร์เองซื้อมานะคะแล้วก็อันไหน paint ได้ก็ paint ให้ดูสว่างหูสว่างตาจะไม่ชอบอะไรที่เห็นแล้วเป็นจุดเดียวนี่รู้สึกว่า ต้องเคลียร์ อันนี้คือคือนิสัยบุ๋มแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยห้องบุ๋มเคลียร์โล่ง เตียงนอนเนี่ยนะคะต้องสบายที่สุด ผ้าปูที่นอนเลือกดีที่สุดสวยที่สุดจัดให้เรียบร้อยทุกวันแล้วหลังจากนั้นกลับมาจากที่ทำงานแล้วรู้สึกอ่านี่คือวิมานของฉันที่มันน่าอยู่ที่สุดเลย อ่าแล้วก็บุ๋มก็ทำอย่างนั้นแล้วทุกครั้งที่มีเพื่อนบอกว่าโอ้ยน้องบุ๋มไปไหนดีพี่ไปห้องบุ๋มไหมล่ะไปเราไปกินอะไรกันที่ห้องบุ๋มอะอยากจะนำเสนอห้องตัวเองไงบอกว่าพี่มาบ้านบุ๋มมาบุ๋มบุ๋มจะทำอันนี้เดี๋ยวเราสั่งเนี่ยซื้อนี่ไปกินห้องบุ๋มเนาะไปดูทีวีแล้วก็คุยกันหลังเลิกงานอันนี้จะเป็นสไตล์ที่บุ๋มเป็นคนที่ชอบ entertain ชอบดูแลชอบแบบ offer เพื่อนไปไปห้องบุ๋มดีกว่าพี่ไปหาอะไรกินกันแล้วก็ส้มตำเนาะนี่ไปเลยแล้วก็เพื่อนก็เข้ามาอู้ห้องน้องบุ๋มเล็กแต่ว่ามันน่ารักเนาะเออพี่ก็ว่าอยู่อย่างนี้ก็ดีนะน้องบุ๋มนะใช่ค่ะไม่ไปไม่เปลืองด้วยก็ตอนนั้นโสดโสดสนิทโสดแบบไม่มีใครเลยเอ่อใช้วิถีชีวิตคนโสดขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมขอช่วยแชร์ให้บุ๋มคนละหนึ่งไลค์เอ่อคนละหนึ่งแชร์ก็ยังดีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่มาของมาดามบุ๋มแล้วว่ามาดามบุ๋มเนี่ย โอ้โหความสุขของเธอคือการได้จัดห้องให้สวยงามคือบุ๋มเป็นคนชอบความสุนทรีมากแม้กระทั่งการจิบชาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้บุ๋มรู้สึกมีความรื่นรมและสุนทรีมาก ความสุขของบุ๋มคือการเป็นอยู่คือในปัจจุบันนี้แหละ